สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับเชฟเดียวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ เชฟเดียวจะทำเมนูไข่ลูกเขยครับอ่า นี่ วันนี้ได้ไข่ได้ไข่เป็ดมาทั้งหมดห้าฟองนะครับเพื่อนๆอ่า ก็ ตอนนี้ ตั้งน้ำในหม้อเนี่ยเดือดแล้วนะครับ ผมก็ จะใส่ เกลือ ลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ อ่า ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปผมก็ จะใส่ ไข่เป็ดลงไปต้มนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาในการต้มอ่ะ ทั้งหมด หกนาทีครับเพื่อนๆ ในระหว่างที่ต้มเนี่ย เทคนิคนะครับเพื่อนๆ ใช้วิธีการคนไข่นะครับ คนให้เป็นวงกลมนะครับประมาณ นาทีครึ่งครับเพื่อนๆเพื่อให้ไข่แดงอ่ะ อยู่ตรงกลางระหว่าง ไข่ขาวอะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเทคนิคนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับตอนนี้ไข่เป็ดที่เราต้มเอาไว้เนี่ยก็ ต้มครบทั้งหกนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไป ผมก็จะตักไข่เนี่ย เอามาน็อกกับน้ำเย็นนะครับที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับเพื่อนๆ อ่า น็อกในน้ำเย็นเนาะ เพื่อสาเหตุที่น็อกไข่ไว้ในน้ำเย็นนะครับเพื่อนๆเพื่อ หยุดการสุกของไข่แดงนะครับเพื่อนๆอ่า อ่าเพื่อนๆครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการทอด ไข่เป็ดที่ผมได้ทำการปอกเปลือกเอาไว้แล้วนะเพื่อนๆทอดใช้ไฟ ปานกลางนะครับเพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงเนาะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวไข่จะไหม้ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆคนนะครับเพื่อนๆจนกว่าไข่จะสุกเนาะ อ่าเพื่อนๆครับตอนนี้ไข่ เป็ด ก็สุกแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเจียวหัวหอมนะครับเพื่อนๆเอาไว้โรยโรยหน้าบนไข่ลูกเขยของเราเนาะ เจียวโดยใช้ไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้หัวหอมที่เราเจียวเนี่ยก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำการตักหัวหอม เจียวออกจากกระทะนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับแล้วขั้นตอนต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะทำน้ำราด ที่ใช้สำหรับราดไข่ลูกเขยนะครับเพื่อนๆอ่ะผมใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆใช้ใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆอย่าอย่าใช้ไฟแรงนะครับระวังมันจะไหม้เนาะแล้วขั้นตอนต่อไปผมจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับเพื่อนๆอ่ะเมนูเนี้ยจะต้องรสหวานนำนะครับเพื่อนๆอ่ะที่ผมใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนสามช้อนเนาะแล้วทีนี้เราก็ทำการเคี่ยวนะครับเพื่อนๆเคี่ยวให้น้ำตาลละลายเข้ากับเนื้อของน้ำมะขามเปียกนะครับเพื่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใส่น้ำปลาลงไปนะครับเพื่อนๆอ่ะอ่ะผมใส่ลงไปช้อนโต๊ะครึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็เคี่ยวนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเคี่ยวให้น้ำราดของเราเนี่ยมันงวดนะครับเพื่อนๆให้มันมีความเหนียวนิดนึงเพื่อนๆครับตอนนี้น้ำราดไข่ลูกเขยที่ผมได้ทำเนี่ยตอนนี้มันงวดได้ที่แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วแล้วก็ปรุงรสอะไรก็ได้ตามความที่เราต้องการแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะโรยหัวหอมนะครับที่ผมได้เจียวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆอ่าโรยราดลงไปเลยแล้วผมก็จะแต่งด้วยพริกทอดนะครับเพื่อนๆเพื่อความสวยงามเนาะอ่าแล้วผมก็จะราดด้วยน้ำน้ำราดนะครับที่เราได้ทำเอาไว้นะครับเพื่อนๆอ่าไม่ยากเลยครับเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้ไข่ลูกเขยนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆท่านไหนหรือ เอฟ ซี ท่านไหนอ่าอยากให้ผมทำเมนูอาหารอะไรก็ request เข้ามาได้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆและพบกับเชฟเดียวได้ใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ